เอาละครับกลับมาในช่วงนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับพร้อมไหมฮะ
ค่ะพร้อมค่ะ
คำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะมาทางแฟนเพจของเรานะครับใน Facebook ที่ชื่อว่ายิ่งถกกนกซักจากคุณที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าจอห์นลิเบอร์ตี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับมีวิธีจัดการความเบื่อจากการทำงานประจำอย่างไรบ้างครับ
ลาออกสิ
อันนี้ก็ถามจริงจัง
ฉันก็ตอบจริงๆเอาเบื่อแล้วทำทำไมอ่ะ
เออ เอาใหม่
อ้าว
เอาใหม่ตอบใหม่ไม่ได้โอ้
หางานใหม่ทำ ก็มาเบื่ออะไรล่ะขอโทษนะคะเบื่องานหรือขี้เกียจไอ้เบื่อกับขี้เกียจนี่แยกออกอะป้า
แหมคุณจรก็ให้ข้อมูลมาน้อยน้อยบรรทัดเดียวมีวิธีจัดการความเบื่อจากการทำงานประจำอย่างไรบ้างครับ
เอ อ ถ้าคุณเบื่อจากการทำงานประจำงานบางอย่างคุณนั่งหน้าจออย่างเงี้ยทั้งวันเช้ามาก็นั่งคุณก็ต้องหัดเอ็กซ์ไซส์บ้างเดี๋ยวนี้เขาก็มีวิธีการนั่งขยี้พุงเหยียดไปเหยียดมาแอนไปแอนมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะออกไปเดินบ้างยืดเส้นยืดสายบ้างมันก็เป็นการคลายเครียดลุกไปหาเครื่องดื่มอุ่นๆสักแก้วหนึ่ง
อืม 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 อืม
บ่ายๆง่วงมากก็เอาเครื่องดื่มเปรี้ยวๆมาจิบไป เปรี้ยวจุงอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งไปสิ
เออเออ
เอออันนี้ใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณทำงานซ้ำซากจำเจคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มีโอกาสพบปะผู้คนมากก็ต้องเพิ่มความอดทนในการพูดคุยประเดี๋ยวนั่งทำงานไปก็เซ็งอยู่แล้วอีกข้างๆก็พูดไม่เข้ารูหูอีกเดี๋ยวก็หันไปทะเลาะกันอีกเนี่ยมันก็ดูไม่ดีมันก็จะเบื่อที่ทำงานคุณเบื่อที่ทำงานคุณเบื่อสิ่งแวดล้อมเบื่อลักษณะของงานหรือเบื่อเพื่อนร่วมงานคะ
อ่า ต้องทำยังไง หรือเบื่อ
หาให้เจอมันต้องหาให้เจอมันเบื่ออะไรมันไม่มีการเบื่อเหมารวมหรอกจะบ้าแล้วเหรอ
ฟังดูเหมือนกับจำเจอะลักษณะแบบจำเจทุกอย่างไอ้นี่งานก็จำเจสภาพแวดล้อมก็จำเจและอย่างที่อาจารย์บอกอาจจะอาจจะไม่ค่อยมีไม่ได้เป็นพวกเซลล์พวกที่ออกไปข้างนอกไง
นั่งอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงมันก็ยิ่งจำเจ
ก็ลักษณะของงานเป็นแบบนี้ไม่รู้หรือยังไงว่าตัวเองเลือกงานแบบนี้
ใช่ก็ต้องถามคุณจรว่า
เออ
ตัวเองเนี่ยชอบงานแบบไหน
ใช่กลับมาที่ตัวเองค่ะไม่มีใครรู้จักตัวคุณดีเท่ากับตัวคุณเองถามตัวเองสิคะชอบอะไรชอบงานนั่งอยู่กับที่ชอบงานที่ต้องพบปะผู้คนหรือชอบงานอะไรต้องถามตัวเองค่ะ
ถ้าเป็นงานที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยอาจจะต้องกลับมาที่คำคำตอบแรกของอาจารย์ออก ซะ
Put a right job to a right person ค่ะ
เปลี่ยนงานซะ
เปลี่ยนงานซะค่ะ
อืม
แต่เดียนก็มีอันหนึ่งนะคะเดียนไปได้มาอาจจะดูยาวนิดนึงแต่เดียนเตรียมมาให้คุณกนกอะค่ะ
อ่าไหนเนาะ เตรียมมาให้ผมหรือให้คุณจร
เอ่อ ให้คุณจรนะคะคุณจรคะยกมือพนมค่ะประทานโทษคุณน่าจะเป็นพุทธศาสนิกชนใช่ไหมคะ
เฮ้ยขนาด อ่าอ่า
พนมมือนะคะ
ผมผมด้วยผมด้วย
<coughs> ค่ะคือการงานนั้นต้องทำด้วยสติ มีสมาธิขันติมีอุตสา มีสัจจะมีธรรมะมีปัญญา มีศรัทธาและกล้าหาญรักงานจริงจากท่านพุทธทาสภิกขุค่ะสาธ
โอ้ย สาธุนีุ่คำพระเลยนะฮะ
ยึดไว้นะคะแล้วคุณจะมีความสุขกับการทำงานค่ะ
อ่า
กนกจดจำไว้นะเดี๋ยวฉันเอาแผ่นนี้ให้คุณเดี๋ยวฉัน
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ฉันพับให้เอาไปเลยตรงนี้
ได้ฮะได้ฉีกมาเลยอาจารย์
ฉีกฉันเอาไปเลย
โอ้เอาละฮะก็ขอให้คุณจรจากนี้ไปได้พรจากพระนะฮะที่ถ่ายทอดโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะฮะ
อ่าฉันให้คุณกนก อืม พับไปอ่ะเก็บนะจะได้ไม่เซ็งกับงานนะคะใส่กระเป๋าไว้ค่ะคุณจรก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วหน้าจอนะคะรวมถึงคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยขอให้มีความสุขกับการทำงานในวันรุ่งขึ้นนะคะ
สาธุ สาธุ ลาไปก่อนนะครับคืนนี้สวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ โหดีมากเลยอ่ะ
นะเออเก็บไว้นะเนี่ยก็ชอบบ่นเบื่องานเบื่องานเบื่ออะไรที่เนชั่นเหรอฉันอยากจะรู้
โอ้โหอาจารย์นี่ ใช่ ไปใหญ่แล้ว